เหรอ
โอ๊ย
ครีมน่ะ
ลูกกัน
ฮัลโหลเร็วๆฮัลโหลนอนแล้วนะห้าจ๋า
เหรอเหรอเหรอ เหรอ เหรอ เหรอเหรอ
ทำไร
เหรอเหรอเหรอ
ทำไร
อ่ะกดกด
ทำไร
เหรอ
โอ๊ย
ครีมน่ะ
ลูกกัน
ฮัลโหลเร็วๆฮัลโหลนอนแล้วนะห้าจ๋า
เหรอเหรอเหรอ เหรอ เหรอ เหรอเหรอ
ทำไร
เหรอเหรอเหรอ
ทำไร
อ่ะกดกด
ทำไร
เหรอ
โอ๊ย
ครีมน่ะ
ลูกกัน
ฮัลโหลเร็วๆฮัลโหลนอนแล้วนะห้าจ๋า
เหรอเหรอเหรอ เหรอ เหรอ เหรอเหรอ
ทำไร
เหรอเหรอเหรอ
ทำไร
อ่ะกดกด
ทำไร
เหรอ
โอ๊ย
ครีมน่ะ
ลูกกัน
ฮัลโหลเร็วๆฮัลโหลนอนแล้วนะห้าจ๋า
เหรอเหรอเหรอ เหรอ เหรอ เหรอเหรอ
ทำไร
เหรอเหรอเหรอ
ทำไร
อ่ะกดกด
ทำไร
เหรอ
โอ๊ย
ครีมน่ะ
ลูกกัน
ฮัลโหลเร็วๆฮัลโหลนอนแล้วนะห้าจ๋า
เหรอเหรอเหรอ เหรอ เหรอ เหรอเหรอ
ทำไร
เหรอเหรอเหรอ
ทำไร
อ่ะกดกด
ทำไร
เหรอ
โอ๊ย
ครีมน่ะ
ลูกกัน
ฮัลโหลเร็วๆฮัลโหลนอนแล้วนะห้าจ๋า
เหรอเหรอเหรอ เหรอ เหรอ เหรอเหรอ
ทำไร
เหรอเหรอเหรอ
ทำไร
อ่ะกดกด
ทำไร